วันนี้มาต้นเสน่ห์จันทร์กันนะครับท่านผู้ชม มาถึงดงแล้วนะครับวันก่อนผมเคยมาได้ต้นเสน่ห์จันทร์ด่างในนี้นะครับ ก็มาดูว่ายังหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนั้นผมเว้นไว้นะ ก็ต้นนี้ก็เป็นขันหมากเศรษฐีนะครับต้นชนิดต้นใหญ่นะครับแล้วก็นี่ก็ เป็นเสน่ห์จันทร์ดำป่านะครับต้นใหญ่แล้วนะครับ จันทร์ดำป่าใบก็จะไม่เหมือนจันทร์อื่นนะครับ นี่นะครับ เสน่ห์จันทร์เนี่ยก็จะมี ในกลุ่มเดียวกันต้นเขียวๆเนี่ยจะมีหลายชนิดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ส่วนต้นเขียวเนี่ยก็จะเรียกกันว่าบอนยายรัตนะครับ ต้นสามารถนำมาทานได้นะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็เรียกกันว่าบอนส้มนะครับที่บ้านผมเนี่ย ก็ที่เรามองเห็นอยู่ก็คือต้นใบแรดนะครับ ใบแรดเนี่ยถ้าเป็นพืช ที่เรานำไปจัดสวนจะสวยงามอลังการมากครับ เวลาผมขึ้น บนภูเขาผมก็จะเอาใบไม้ชนิดนี้ครับมาห่อข้าวแล้วก็ ใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็หลามนะครับ รสชาติจะหอมหวานน่าน่ารับประทานมากเลยนะครับ ดูเสน่ห์จันทร์พวกนี้นะครับท่านผู้ชม เยอะมากเลยนะครับสวยงามอลังการงานสร้างเลย นี่นะ ถ้าอยู่ในกระถางเนี่ยจะ ต้นขนาดนี้ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ สวยมากเลยครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นเสน่ห์จันทร์นะครับท่านผู้ชม นะ ดูย้อนลงไปสิครับ ที่มองเห็นเขียวๆนั่นคือเสน่ห์จันทร์ล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับต้นเล็ก มีทั้งเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์งอมนะครับ เจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเสน่ห์จันทร์ด่างนะครับนี่นะ เป็นด่างงาบเลยนะครับ วันนั้นผมได้ไปจากจุดนี้นะครับสองต้นนะครับแล้วก็ ด้านล่างตรงนู้นนะครับแล้วก็ คือผมขุดไม่หมดนะครับเว้นไว้ให้เขามีเชื้ออยู่นะครับ ก็มาเจออีกแล้วนะครับ สวยมากเลย นะครับ เป็นใบด่างอาร์ตนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะเอาไปเลี้ยงไว้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ ต้นนี้นะครับ ในโซนนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีเสน่ห์จันด่างพอจะหาได้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีมากนะฮะ ก็ เป็นด่างแท้ที่พอจะหาได้นะครับ ดูดิครับท่านผู้ชมเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนนี้กันต่อนะครับ เจออีกต้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นด่างแท้ด้วยนะครับ ใบนี้นะครับ เป็นด่างแท้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ต้นนี้นะครับ สองต้นนะครับ เจอใบด่างอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะ เจอด่างอีกแล้ว ต้นนี้จะเอาไปเลี้ยงนะ ไม้ด่างชนิดนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเจอไว้ เยอะแยะมากเลยนะครับ ต้นเขาก็เป็นข้อเป็นข้อนะครับ เหมือนต้นปักเป็ดนะครับแต่ว่า ผมเอาไปเลี้ยงไว้ดูแล้วนะครับต้นใหญ่กว่าหัวแม่โป้งนิ้วมือผมเลยนะ แล้วก็สูงมากด้วยครับ นั้นก็ใช่นะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์เต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ในสวนยางนะครับเนี่ย สวนยางที่ติดกับภูเขาเนี่ย เจ้าของสวนคนไหนขยันก็จะตางเตียนโล่งนะครับ ส่วนคนไหนที่แบบว่า ชอบบรรยากาศอึมครึมก็จะปล่อยแบบนี้ครับ ต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดเลย ดูรอยพวกนี้นะครับท่านผู้ชม นะ รอยขุดนี้ก็คือเป็นรอยของหมูริงนะครับ หมูริงก็ลักษณะเหมือนหมูป่าหรือว่าหมูบ้านนี่นะครับแต่ว่า ตัวเป็นหมู หัวเป็นหมูนะครับแต่ว่า เท้าเขาเหมือนหมานะครับ ที่บ้านผมมีอยู่ผมว่าน่าจะเป็นแสน เป็นแสนตัวนะครับเยอะมากเลย เพราะชาวบ้านจะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับ เวลากรีดยางก็มักจะเจอกันบ่อยๆนะครับ เป็นหมูที่ชอบอยู่ในรูนะครับ เสน่ห์จันทร์พวกนี้นะครับ ต้นสีเขียวเนี่ยจะมีหลายชื่อมากเลยนะครับ บางชนิดก็ใบจะชนกันนะครับมี เสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์ เสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์เขียว ก็ เสน่ห์จันทร์หอมพอต้นก็โตขึ้นก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตอนเล็กๆเสน่ห์จันทร์หอมเนี่ย ต้นเขาก็จะแดงนะครับแล้วก็ ไอ้ตรงปีกใบตรงเนี้ยจะเป็น สีเขียวนะครับ พอโตขึ้นเขาก็จะเป็นต้นสีเขียวนะครับเสน่ห์จันทร์หอม ไปกันต่อครับ หาเอาแต่ริมริมสวนนะ นี่คือต้นกันหมากเศรษฐีนะครับท่านผู้ชม นี่นะ เป็นกันหมากเศรษฐีชนิดต้นเล็กนะครับ แล้วก็มักจะเจอใบด่างด้วยนะครับผมเจอใบด่างบ่อยนะครับต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ กว่าจะโตได้ขนาดนี้นะครับเกินสิบปีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมต้นที่มีลูกนะครับ ดูความสวยของเขาสิครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ เหมือนเสน่ห์จันทร์สำริดเลยนะสวยจริงๆนี่นะ ถ้าดูตามลักษณะใบเขาก็คือกวักพระพรหมใบเขียวนะครับท่านผู้ชม แต่กวักพระพรหมปกติก็จะมีริ้วขาวๆนะครับ ริ้วขาวๆรอบใบเลยนะครับทุกๆใบนะครับ อยากเจอต้นที่โตแบบนี้ครับ ที่โตแบบนี้แล้วแล้วก็ด่างนะครับอยากได้สักต้นนะครับ ก็เลยมานะครับวันนี้ เดี๋ยวตอนเที่ยงผมว่าฝนน่าจะตก ดูไม้ด่างนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ต้นนี้นะครับเนี่ย ด่างทะลุด้านหลังเลย นี่นะครับ ต้นเหียงว่ะ
กันมัน
เป็นต้นเสน่ห์จันทร์ต้นเล็กนะครับท่านผู้ชม เล็กจิ๋วมากเลย นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับต้นเล็กอยู่นะครับ กว่าจะเลี้ยงให้โตได้อีก นานนะครับ ด่างแท้เลยนะสีขาว ดูสิครับท่านผู้ชม ความมากของเขานะครับเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆนะครับ นี่คนละจุดกับตอนต้นคลิปนะครับ ตอนผมเริ่มคลิปก็อีกซอกหนึ่งของสวนนะครับแล้วก็มา ตอนแรกก็คือทางขึ้นอยู่ฝั่งขวานี่ทางฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายของสวนนะครับ นะ เยอะมากเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์ นี่ก็คือไม้ด่างชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่นะ เป็นไม้ยืนต้นนะครับแต่ว่าใบเขาด่างแบบนี้นะครับ เป็นไม้ที่ต้นไม่ใหญ่นะครับเนี่ย ใบของเขาจะด่างแบบนี้นะครับตรงกลางมันนะ แล้วก็ชอบอยู่ตาม ตามริมริมร่องน้ำแบบนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์ดงนี้นะครับผมเคยมาถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ ดงนี้มีเป็นแสนแสนต้นเลยนะครับ มากกว่าแสนต้นด้วยนะครับ เสน่ห์จันทร์เขียวแล้วก็เสน่ห์จันทร์ดำนะครับ แล้วก็ในโซนนี้ก็มีเสน่ห์จันทร์หอมรวมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็กวักพระพรหมใบเขียวนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าบอนยายรัดทางบ้านผมนะครับ หากผมเรียกชื่อไม้ ใดๆในคลิปปิดไปนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆหรือท่านผู้ชมพอจะทราบชื่อหรือรู้จักชื่อของเขานะครับ ก็ฝากคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับเพราะผมเองก็ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพันไม้นะครับ ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมคอมเมนต์แนะนำก็ผมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ มีช้างกระทืบลงด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่หรือว่าอาจจะเป็นชื่ออื่น เยอะมากเลยนะครับ อยู่ในดงเขาเลยนะครับเนี่ยมองไปทางไหนก็ เสน่ห์จันทร์ทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ริมสวนยางนะครับ นี่คือต้นยางนะครับต้นนี้ แต่ว่าเจ้าของเขาชราแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ตรงจุดนี้นะครับคลิปที่แล้วผมมาถ่ายมีต้นเสน่ห์จันทร์สูงเกือบสามเมตรเลยนะครับตรงนี้ มีคนมาขุดไปแล้วนะ เสน่ห์จันทร์ชนิดนี้นะครับ มีคนมาขุดไปแล้วนะครับ ดูต้นเขาสิครับท่านผู้ชมเนี่ย เสน่ห์จันทร์เนี่ยเขาก็เป็นไม้เลื้อยด้วยนะครับผมว่า นี่โคนเขาอยู่นี่นะครับนี่ ศอกหนึ่งเวียนมานี่นะครับ แล้วก็เลื้อยไปนั่นนะครับแล้วก็ขึ้นมานี่นะครับเนี่ย ดูสิครับท่านผู้ชม นี่นะ ดูใบเขาครับ จากหูใบจนถึงปลายใบนี่แขนหนึ่งพอดี ยาว พอดีกับแขนผมเลยนะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ ถ้าอยู่ในกระถางจะ ลองคิดดูสิครับว่า ค่าตัวประมาณไหนได้นะครับต้นประมาณนี้ ถ้าเอาไปขยายพันธุ์นะครับ สามารถตัด แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้ ได้หลายสิบต้นเลยนะครับถ้าเอาไปขยายพันธุ์นะครับ ต้นนี้ใครรู้จักบ้างครับ คอมเมนต์มาแนะนำผมด้วยนะครับท่านผู้ชม จะขึ้นอยู่ตามริมน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกสักสองต้นนะครับไว้ดูเล่น เพราะว่าเป็นไม้ที่ไม่มีใครเขาปลูกนะครับ วันนี้ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม มืดฝนมาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ กดติดตาม คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจในทุกๆคลิปนะครับ ก็เหนื่อยมากเลย ก็ ขอให้มีความสุขโชคดีในทุกช่วงเวลาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ